สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
อืม
เมาเมาจอยจอยๆกันดีกว่าวันนี้ โอ้ย แขนหัก
อืม
เอาเป็นว่าไม่ต้องใครถามหรอกพี่นี่แหละอยากรู้ <laughs> พี่ถามเองว่าพี่อยากรู้
คิดถึงคิดถึงหนูไหมล่ะ พี่ ไม่ค่อยอยู่นะเพราะว่าถ้าเกิดเห็นข้างนอกบ้านก็จะตกใจมากว่านี่มันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตอนนี้หน้าบ้าน คนขับรถผ่านไปผ่านมาทุกคนก็ต้องแบบ ชะลอรถ ถูกไหมพี่เก่ง
ใช่
ทุกคนชะลอรถ
ตอนเย็นแบบคนที่วิ่งก็ดูเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
บุ๋ม
เหมือนแบบทุกคนอยากรู้ว่าบ้านนี้เกิดอะไรขึ้น
ผมต้องยกอันเนี้ยเดินออกไปทุกคนจะได้รู้ว่ามันคือเรื่องจริง
ทุกคนจะรู้ว่าเรื่องจริงของชีวิตจริงมันไม่สนุกเลย
รอรอกันหน่อยเนาะ
อุ๊ย
แอดมินก็
อะไรของใครเนี่ย
แอดมินก็
ทำอย่างเต็มที่แล้ว
เอาจะเป็นจะตายแล้วตอนเนี้ย
อะไรเนี่ย
ต้องถามว่าจะขายอีกไหม
อือหือ
ใครเอาออกมาของใครอ่ะ
เอองงอ่ะ
อะไร
อะไรอะ
อีส้มแห้งเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่ใช่หนูเหมือนกัน
สวัสดีค่ะเมามอยค่ะ
อุ๊ยเสียเงินหมดรู้
สวัสดีค่ะ
มันเคยอยู่
โอ้ย อยากเห็นอยากอ่านแต่มันไกล
พี่พูดง่ายๆง่าย
เมามอยค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ง่าย
สองคู่ชูชีพ
ผมหนูสีอะไรหรอผมหนูสี
ใช่ไหม
สีลอกค่ะ ผมพี่เก่ง หนูส่งสลิปเงินให้พี่เก่งได้ไหมพี่จะส่งให้คุณแพทอะ
ได้ ได้เอาเดี๋ยวพี่ส่งให้คุณแพทเลย
อืมหนูก็จะให้หนูส่งไปให้เอง
ได้เลยได้หมด
ดีจ้า
หวีเล็กมาเกี้ย
วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของ ไม่มี
มีพี่ปูอยากรู้
อยากรู้อะไรคะ
รอ
วันนั้นเห็นไป เห็นนัก สถาปนิกอะไม่รู้ว่าไปถึงไหนกันแล้วว่าอยากรู้จริงๆ
บ้านเหรอ
อุ
อื้ ม
ยกล้องส่องดูสิ
จริงๆอยากรู้ว่า
ถามทำไมอ่ะ
กล้องส่องดูสิถามทำไมคืออะไรวะ
ใช่ไหม ก็ไปแอบดูสิจะมาถามเจ้าตัวเขาทำไม
หมายถึงอะไร
ไม่ถึงเรื่องที่พี่ปูพูดอะเมามอย
ไม่รู้พี่ปูต้องหา
โอ้ ย
แล้วก็ตอนแรกเห็นบุ๋มบอกว่ามีบ้านให้ลำไยแต่ตอนเนี้ยมีลูกลำไยพ่วงมาอีกให้
ลูกมาเยอะมากตอนเนี้ย
มีที่อยู่ใช่ไหม
เหลือจะเชื่อ เขาบอกว่าแม่ลีกับกอบอสวยมากค่ะแม่ลีสวยทุกวันเลย
อ๋อเพราะแม่ดีต้องทำงานค่ะ
ครีม ครีมเขียวงานนี้อะไรนะตีมเขียวงานอะไรคะ
โอ้ อะไรอ่ะไม่มี
โป๊ะ
ไม่เคยพูด
อะไรนะ
โป๊ะเพราะว่าอะไรไม่มีอะไรนะก็ไม่ได้ก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะก็รู้ไว้ว่า
พี่เก่งพี่เก่ง อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ไม่นะ แต่ไม่มีขาย แต่มีมีแต่ว่าให้เธอไปใช้สิทธิ์ของเธอแต่ไม่มีขาย
อะไรคะ
เรื่องมีเรื่องราวดี
โลตัส สีนี้ไม่ใช่โลตัส สีนี้ไม่ใช่โลตัส เธอลองเดาดิอะ
ๆอ่ะมา
ไหนๆก็ไหนๆเธอเดาสิว่าสีนี้เสียแล้วตอนแรกเว้ยแกทุกคนฉันจะฉันจะใส่ใช่ปะฉันน่ะตั้งใจว่าจะเอาเสื้อนี้มันใส่ไม่ได้แกดู
ไม่ฉันไปลองแล้วฉันกระดุมติดไม่ได้ฉันเลยเดินออกมา
มันติดได้ยังไงแก กสิกรเขาบอกไม่ใช่แก อุ้ยมีคนทายถูก
อุ้ยเขาบอกว่าอะไร
ครับ
อะไรนะ
ครับ
โอ้ยดูสิคะ
เราก็แค่มีเรื่องราวดีๆมา
บ้านเราเนี่ยจะมีทุกอย่างเลยนะถ้าต้องการ
มาบอก
color นะ เราจัดให้
อุ้ยทาย ทายกันเก่งมากเลยไม่ต้องทายละ Grab เนอะ
กราฟเหรอกราฟ
อ่ะ เอาเอากล่องสมบัติไปเล่นๆขอใจให้หน่อยเร็วเธอสาว
โอ้ยเขียวนี้มันเขียวสวยจริง
มันมันเป็นเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะมาบอกโค้ดที่ให้พวกเธอน่ะจะได้ไปได้ส่วนลดในการที่จะไปใช้
ๆอืม ใช่
Grab นั่นเองนะคะแต่ว่า
นั่งอยู่บ้านก็อิ่มเนาะมันไม่ต้องเรื่องราวอะไรมากมาย
แต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องอื่นก่อนอยากเห็นไหมล่ะฉันให้เธอดูบ้านแวบๆเอาไหมแต่ว่ามันจะอยู่ในอีนี่เนาะ
แต่เชฟแต่มีคนถามฉันเยอะแยะเลยนะเรื่องส่วนตัวเธออะ
เราจะมานั่งพิงอะไรขนาดนั้นน่ะ
ก็มันดูดีอะนะเพราะฉันด้านข้างนี้ฉันเกิดอ่ะฉันก็เลยว่าเออได้ข่าว
มี มีคนถามว่าแบบ แม่ลีปลื้มลูกเขยอุ๊ย
อุ๊ย
ต้องใช้คำว่าลูกเขยได้ยัง
พี่พี ท
ว่าที่ว่าที่ดีกว่า
เอาว่าที่ว่าที่ขอโทษขอโทษ
พี่พีท พี่พีทหนู
เสียง เสียงหนูไม่ได้เป็นแบบแม่นะ
หนูหนูพี่พีทหนูมีหนูมียุ่งอยู่นะพี่พีท ข้างนี้ดูฉันสวยมากเลยนะด้านหน้าฉันอะ ก็เมามอยไปสิลูกความรัก
แม่นั่งตรงๆไม่ได้เหรอถ้ากันเนี่ยอย่านะเดี๋ยวเคยตกเพราะอย่างนี้ไม่พอไม่เข็ด
ความความรักเป็น ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามลูกถ้าเริ่มมีความรักก็ก็ก็ดีนะดอกไม้เริ่มเบิกบาน
โอ้มันมีมานานแล้วแม่ตอนนี้มันไม่ได้เบิกบานขนาดนั้นหรอก
โอ้ยบอกมาสิลูกสร้างภาพนิดหน่อยก็ดีนะเพราะว่า
มันจะเบิกบานได้กว่านี้อีกเหรอ
เอาลูก โอ้ย
หึ ความรักมันเบิกบานได้กว่านี้อยู่มาคบคบมาห้าปีแล้ว
อืม คนถามกันเออคนถามกันเยอะเกลียวกราวเนี่ย
ห้าปีแล้วเธอมันจะมาเบิกบานเลยมากกว่านี้ได้อีก
ไม่รู้จะบรรจุที่ไหนได้นะ
เร็วมากเลยนะ
มันห้าปีแล้วแต่ผู้ชายเขาก็ยังคลั่งรักอยู่อะนึกออกปะ
ไวเนาะ ไม่ใช่ห้าปีนี่แม่เหมือนเด็กเลยนะ
เราต้องเข้าใจในสิ่งที่เรา ที่เราพูดอยู่ไม่ใช่แบบไปเรื่อยไปเปื่อย เฮ้
ก็อะไร
ดูไหม
อะไรบ้านไมเฮาเหรอ
ว้าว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 
บ้านนี่ห้องไลฟ์ฉัน นี่
พี่ปูก็อยากดูด้วยนะยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ห้องไลฟ์ฉันอยู่นี่
โอ
ห้องไลฟ์อ้ยู่นี่บ้านคร่าวๆใช่
กระจกเหรอ เป็นกระจกอะบุ๋ม ว้าว
ว้าวพระอาทิตย์จะส่องแสงนะลูก
บ้าน
ใหญ่มากอะ ตรงนั้นไว้ให้ตรงนั้นไว้ให้ลำไยวิ่งเหรอ
จะพออยู่ไหม ไม่รู้เขา แต่หนูบอกว่าไม่เอาไม้หนูไม่ชอบไม้ยังไงหนูก็ไม่เอาไม้อย่ามายุ่งกับหนูนะไม้อะหนูขอลา
ไม้มันเวลามันมันมันฉี่ออกมาแล้วมันมันในนี่มันซึม
เวลาไม้แค่โดนฝนก็ไม่ได้แล้วไม่ชอบ
ใช่มันจะบวมแล้วบ้านไม้มันจะดังด้วย
นั่นนะคะตัวอย่างบ้านคร่าวๆสาว อ่ะตกลงแม่ตอบยังอ่ะ
ตอบเรื่อง
ที่ข้างๆขายไหมยังไม่ได้ไปติดต่อเพิ่มค่ะเพราะว่าเขาน่าจะมีตะเข็บอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่ที่หมู่บ้าน เดี๋ยวนี้มันมีไม้สังเคราะห์สมฐานะสุดๆ ไม่ใช่ฐานะบุ๋มนะฐานะพีท ฐานะบุ๋มนู่นยังก่อสร้างอยู่เลยนู่นหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านนู่น แต่ยังไม่พอเก็บของกำลังคิดอยู่ว่าที่ที่เป็นพับบิกอะตอนนี้เราทำเป็นที่หมามันที่อย่างนี้ใช่ไหมไร่หนึ่งใช่ไหมคือครึ่งหนึ่งอะเป็นของหมาเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งก็จะทำโกดังไว้เก็บของไปเลยให้มันจบ
อือฮึ
ดีไหมเพราะว่าบ้านหลังนี้ยังไงเดี๋ยวหนูก็ต้องโดนไล่ออกอยู่แล้ว
ดี
ไม่มีใครเขาไล่เธอหรอกนอกจากเธออ่ะเธอเต็มใจเดินออกไป
พูดอย่างนี้ก็ได้เหรอ
อ๋อ อ๋อเร็ว พี่ พี่ปูจะถามอะไร
แม่ลีแต่งตัวสวยไปไหนคะ
เนี่ยนะลายดอกเนี่ยนะ
บ้านที่พี่บุ๋มซื้อต่อไปจะ อะไรนะต่อไปจะอะไรนะ จะได้อยู่ไหมไม่ได้อยู่ค่ะพี่พูดเลยเกษมได้แล้วเราติดต่อไปเขาบอกว่าจะติดต่อกลับไม่ติดต่อมา พี่แม่แม่นกทักไปเลยค่ะทักไปใหม่ค่ะบอกว่า ยังไง แม่พูดเขียวดีคืออะไรใจดี
เขาให้ใส่สีเขียวไง ความเขียวมันเป็นความมันมันเขาเรียกอะไรมันสดใสไงความเขียว
โมเดลอยู่ข้างบน เขาบอกว่าแม่รับบททองความหรือเปล่าเธอฉันจะบอกให้นะว่าหน้าบ้านฉันตอนเนี้ยคือแบบ
โอ้เขาให้
อยากเห็นปะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ซื้อของไปวันที่หนูไปไลฟ์ที่โกดังเพราะฉะนั้นทุกคน ทุกคนใจเย็นๆนะรอของก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้จริงๆมันมันเยอะมากเยอะจริงๆเยอะแบบเยอะมากๆนะคะเยอะมากๆ
รอนะ